ใครเชื่อเรื่องการทำบุญกับสัตว์แล้วขึ้นพ่อง หลายคนอาจจะเป็นสายมูหรือบ่ใช่สายมู แต่สำหรับแม่น้ำหอมนะเจื้อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเจ้า ก่อนหน้านี้ตอนที่แม่น้ำหอมมาอยู่ในบ้านหลังนี้นะเจ้า ก็จะมีทั้งแมว แมวหลายตัวเลยที่มาอยู่แต่จะมีตัวหนึ่งค่ะ ที่เป็นแมวสามสี ตอนนั้นโอ้ชีวิตเราน่ะคือเศร้ามาก ปัญหาต่างๆมากมายรุมเร้าหลายอย่าง แล้วตอนนั้นแม่น้ำหอมก็ยังบ่มีการช่องทางการค้าขายใดๆทั้งสิ้น คือมันมืดมันมึนตึ๊บไปหมดเลยค่ะ ตอนช่วงนั้นนะ แล้วอยู่ๆก็มีแมวสามสีเจ้ามาอยู่โตย แล้วแม่น้ำหอมก็บ่ฮู้ว่าเขาท้อง เออก็ไล่เขาไปบอกว่ากลับบ้านไปบ่ต้องมาอยู่หรอกมาอยู่อย่างนี้ เพราะว่าตัวเองก็แมวเนาะ ก็กลัวว่าจะเป็นหอบแล้วเราก็มีลูกเล็กตัวเอียด้วยขนแมวด้วยอย่างเงี้ยเขาก็เลยบ่อยากจะเลี้ยง แต่ไล่จะได้เขาก็บ่ไปจู่ๆวันหนึ่งเอ๊ะทำไมท้องโตล่ะ ก็เลยทักเขาว่าทำไมท้องโต พอทักปุ๊บเหมือนคนเลยเจ้าท้องออกมาทันทีท้องใหญ่ขึ้นมาทันทีนะคะ ตอนนั้นเขาก็คลอดลูกออกมานะคะ ช่วงระยะที่ว่ามีแมวสามสีท้องโตมาอยู่ตัวเนี่ย จู่ๆอ่ะจะมีเรื่องปาฏิหาริย์ใดๆมากมายนะคะ เรื่องการเงินดีขึ้นแบบว่าคิดอะไรอย่างก็ถ้าอู้ออกไปอ่ะคือมีช่องทางการหาเงินทันทีมีเข้ามาทันทีนะคะ แล้วก็เขาคลอดลูกได้บ่ตอนใดก็เป็นแมวโทนค่ะสามสีเหมือนแม่เลย ทีนี้ก็อ่าค้าขายมีกำไรค้าขายดีนะคะ เงินทองบ่ขาดมืออันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะสำหรับแม่น้ำหอมแม่น้ำหอมเกิดราศีมังกรนี่ค่ะ ตัวนี้เลยนะฮะขนาดเลย แล้วก็เจ้าตูบสองตัวนี้แม่น้ำหอมเอามาเลี้ยงเองเจ้าเอาเขามาเลี้ยงเนาะเอามาเป็นคู่เป็นตัวผู้นะคะ ชื่อโชคชัย ทั้งหมาทั้งแมวรักกันมากเลยนะคะ นั่นแหละเจ้าเดิมทีแม่น้ำหอมก็เป็นสายมูอยู่แล้ว แต่ว่าจู่ๆเนี่ยตั้งแต่มีสัตว์มาเข้ามาอยู่ในบ้านน่ะแล้วเราเลี้ยงดูเขาอย่างดีด้วยความเมตตานะรู้สึกว่าค้าขายดีขึ้นการเงินคล่องตัวการงานดีขึ้นนะคะ เรื่องอย่างที่เฮาคิดว่ามันยากอะมันง่ายไปหมดบางทีอะไรที่แบบมึนตึ๊บน่ะเหมือนไอ้อย่างอะมาเปิดทางให้เฮานะคะ ได้เจอแต่สิ่งดีๆนะเจ้าก็มีเรื่องราวเล็กน้อยเท่านี้นะคะ ที่มาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ ใครที่ทำบุญกับคนบอกขึ้นอย่างแม่น้ำหอมเนี่ย แนะนำให้เลี้ยงสัตว์นะคะ เลี้ยงแมวจร เลี้ยงหมาจรเนี่ยอย่างดูแลเขาให้ดีดูแลด้วยใจนะคะทำบุญทำทานไปรับรองค่ะการเงินลื่นไหลดีนะคะ อันนี้บ่ใช่ว่างมงายนะคะ แล้วแต่ใครจะเชื่อนะคะ แต่สำหรับแม่น้ำหอมคือ โดยเฉพาะแมวนะคะ แมวสามสีถ้าเขามาจากไหนมาอยู่ตัวน่ะฮื้อเข้าฮื้อน้ำฮื้อตีอยู่เขาเถอะเจ้า จะมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะ สำหรับแม่น้ำหอมเชื่อแบบนั้นค่ะทำบุญกับคนทำจะได้บ่ขึ้นเจ้าทำดีกับเขาร้อยข้างเขาบ่จำเจ้าเฮาบ่ฮื้อเขาข้างเดียวเขาจำเต้าวันตายเจ้าเออจังมันเตอะ ดีบ่ดีเอาไปนินทาลับหลังเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวบ่มีการเอาเฮาไปนินทาลับหลังเจ้าหมาแมวซื่อสัตย์ยิ่งกว่าคนอีกเจ้าฝากกดติดตามด้วยนะคะ